สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่งาน Motor Show 2025 ที่บูธ Ford ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับสำหรับในงาน Motor Show 2025 ในปีนี้นะครับ Ford ได้นำในส่วนของตัวรุ่นรถนะครับที่ได้หยุดผลิตนะครับไปพักหนึ่งกลับมาจำหน่ายอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับในปีนี้นะครับ Ford ได้เปิดตัวรถในรุ่นของตัว Edition ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก่อนที่จะรับชมครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศรอบๆงาน Motor Show ที่บูธ Ford ของเราพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกครับผมสำหรับคันที่ท่านผู้ชมทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็น Next Gen Ford Ranger รุ่น Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อครับที่ Ford ได้นำกลับมาผลิตอีกครั้งในปี 2025 ครับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับผม แรงบิด 405 นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ และยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบเทอร์โบเดี่ยวครับ ที่ช่วยทำให้อัตราการเร่งของเรานั้นเร้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับสำหรับสีที่มีมาให้เลือกนะครับ แน่นอนครับผมก็จะมีในส่วนของตัวโทนสีหลักครับ สีขาว สีเทาดำและสีดำรวมถึงในส่วนของตัวสีน้ำเงินด้วยนั่นเอง แต่ว่าคันที่ Ford ได้นำมาจัดแสดงในงาน Motor Show ในปีนี้นะครับ Ford ได้ทำการตกแต่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่จะทำการตกแต่งในส่วนของตัวรถยนต์ Ford นั่นเองนะครับโอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าครับผมไฟหน้า LED C-Cam ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าแต่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้ามีอักษร FORD ครับผมดำเงาสลับกับดำด้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว อะคริลิกครับผมบริเวณฝากระโปรงครับ อันนี้ Ford ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมให้ในรุ่นของ Ranger Sport 2025 ที่นำมาจัดแสดงด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับคันนี้ครับในส่วนของตัวสีเนี่ย Ford ได้ wrap นะครับในส่วนของตัวสีที่เป็น สีน้ำเงินด้านนั่นเองนะครับผม ก็จะให้โทนหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชุดตกแต่งครับที่ Ford นำมาจัดแสดงนั่นก็คือในส่วนของตัว คิ้วล้อนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นคิ้วล้อที่มาจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ย Ford ได้นำมาจัดแสดงในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ 18 จากค่ายเลนโซนะครับผมรัดด้วยยาง BF Goodrich ครับเป็นยาง AT นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 60 R18 นั่นเองนะครับก็จะให้ทรงให้ fitment หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเคสำหรับมิติพื้นฐานด้านข้างตัวรถครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบขยายในส่วนของตัวโป่งแก้มข้างใหม่ครับ ซึ่งแน่นอนจะมีความกว้างรวมถึงดีไซน์ที่ Ford ออกแบบ ให้มีเส้นสันตัดแบบนี้ครับก็จะช่วยในเรื่องของตัวความ tough ครับความเป็นอเมริกันสไตล์ ในรถ Ford ของเราด้วยนั่นเองนะครับโอเค เราตามกันมาต่อครับผม ช่องระบายลมแก้มข้างครับ ช่วย flow อากาศช่วยระบายความร้อนครับผม จากบริเวณห้องเครื่องนะครับไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้างครับ กระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีขนาดใหญ่ครับ การปรับการตั้งค่าการพับการกางจะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ที่มุมกระจกมองข้างครับผม เป็นสีเทา Boulder Grey แบบนี้นะครับผมในรุ่นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว มือเปิดครับเป็นแบบ smart keyless ด้วยนะครับ ไม่ต้องหยิบกุญแจมาเปิดปิดตัวรถนะครับ สามารถเปิดปิดตัวรถได้อย่างง่ายดายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้าง บันไดข้างเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์เนี่ย อันนี้เป็นชิ้นงานตกแต่งนะครับที่ฟอร์ดนำมาจัดแสดงนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เราตามมาต่อเลยครับ มิติพื้นฐานช่วงล่างครับ ในส่วนของตัวระบบเบรกเนี่ยดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับ การจัดวางในส่วนของตัวตำแหน่งโช้คอัพใหม่ที่ฟอร์ดย้ายมาอยู่นอกแคสซีนอกตัวถังแบบนี้ครับ รวมถึงในรุ่นสปอร์ตเนี่ยยังได้โช้คอัพที่เป็นแบบ monotube ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราขับสนุกรถเราขับหนึบ firm ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค นี่เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ตกแต่งครับสำหรับอะคริลิกบริเวณด้านข้างครับว่า4x4ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว roll bar ครับ อันนี้ผมยังไม่ confirm นะครับว่าในรุ่นของสปอร์ตเนี่ย ที่มาจากโรงงานจะมีในส่วนของตัว roll bar เหล็กให้แบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับที่ Ford นำมาจัดแสดงในงานในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ สวยไหมครับเป็น roll bar โอเคครับผมเราตามกันมาต่อเลยด้านท้ายครับผมด้านท้ายไฟท้าย LED ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ คันนี้มีอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger บริเวณฝาท้ายให้ด้วยนั่นเองนะครับ กันชนท้ายสีเทา Boulder Grey แบบนี้ครับผม แล้วก็สำหรับในส่วนของตัวคันนี้ได้เสริมเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของตัว Roller Lid ฝาท้ายปีกกระบะท้ายครับผมจากค่าย Aerogas ครับ ก็จะให้ ความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว มิติภายในห้องผู้โดยสารกันครับ ว่าในรุ่นของ 2025 ครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ย Ford ได้มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมสิ่งไหนมาให้บ้างนะครับ โอเค ตัวรถเดิมนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผม ดูได้จากด้านในนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ สีน้ำเงิน 2025 นะครับ จะถูกเพิ่มในส่วนของตัวสีน้ำเงินนะครับ โอเคพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับพวงมาลัยไฟฟ้าของเราน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงด้วย มาพร้อมกับระบบ Push Start Smart Keyless ต่างๆ มีให้อย่างครบครันครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลครับขนาด 8 นิ้วครับที่จะแสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับ ระดับความเร็วรอบรถครับตำแหน่งเกียร์ครับผมแน่นอนครับในรุ่นของ สปอร์ตของเราเนี่ย จะได้ในเรื่องของตัว ที่ปัดน้ำฝนอัจฉริยะด้วยนั่นเองนะครับ การยกต่างๆเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการใช้งานของตัวรถครับซ้ายขวาปกติเลยนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัว หน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 10.1 นิ้วครับที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก่อน sync การ sync ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน สั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลและเช็คพิกัดตัวรถจากระยะไกลได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของตัวเบาะหนังแน่นอนครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับก็จะเป็นเบาะหนังมีsignature เอกลักษณ์ของเขานะครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีเทาแบบนี้นะครับผมก็จะให้ความรู้สึกพรีเมียม มายิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมและสำหรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับแน่นอนก็จะต้องมาพร้อมกับปุ่ม Drive Mode ครับที่อยู่บริเวณคอนโซลกลางบริเวณนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราขับขี่รถได้อย่างง่ายดายครับเป็นการขับขี่ 4 ล้อแบบ part time ครับเราสามารถ ปรับโหมดการขับขี่ได้ ตามสถานการณ์ที่เราเจอด้วยนั่นเองนะครับ ภายในกว้างขวางครับนั่งสะดวกสบายถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยมีมาให้ถึง 6 ลูกครับผม ระบบ ROM ระบบ ABS EBD ต่างๆนะครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของตัวแอร์ครับผมที่อยู่บริเวณตอนหลังผู้โดยสารแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าก็จะยิ่งช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์เพิ่มประโยชน์ การใช้สอยมากยิ่งขึ้นให้กับพื้นที่นะครับบริเวณด้านท้ายด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับราคาจะจำหน่ายครับในรุ่นของขับเคลื่อน4ล้อครับผม หลายๆท่านอาจจะรอฟังราคาอยู่นะครับว่า มันราคาเท่าไหร่นะครับผมสำหรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับผมราคาจะจำหน่ายณปัจจุบันครับ 1 ล้าน ต้นๆเท่านั้นนะครับผมอุบไว้ก่อนนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่สนใจครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นๆที่ Ford นำมาเปิดตัวในปีนี้กันต่อเลยครับ โอเคนะครับ และก็นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับผมที่ Ford ได้เปิดตัวนะครับในงาน Motor Show 2025 นะครับ นั่นก็คือในรุ่นของ Next Gen Ford Everest Sport เป็นตัว Edition ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับว่าในส่วนของตัว Edition เนี่ยแน่นอนครับคำว่า Edition ก็ต้องมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนให้หล่อๆมาจากโรงงานครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทีละรายการเลยครับผมสำหรับในส่วนของตัวพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยในรุ่นของ Next Gen Everest Sport นะครับแน่นอนครับมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับผม ไฟหน้าครับเป็นการปฏิบัติงานแบบ LED ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับกระจังหน้าสีดำเงาครับพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ที่ตรงกลางกระจังหน้าครับเป็นสีน้ำเงินมาพร้อมกับกล้องมอง 360 องศารอบคันระบบ Blind Spot ครบคันครับเซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านหน้าถึง 4 จุดครับระบบความปลอดภัยครบคันครับ สำหรับในรุ่นของ Edition นะครับ Ford ได้เพิ่มเติมในส่วนของตัว Acrylic Everest ที่อยู่บริเวณฝากระโปรงมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผม โอเค แน่นอนครับ Edition ล้อแม็กปรับเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 ขนาดเท่าเดิมครับ แต่ว่าในส่วนของตัว texture ลายต่างๆเนี่ย Ford ได้เพิ่มเติมให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราวิ่งเราใช้งานเนี่ยจะเห็นเป็นคลิปแดงๆนะครับผม ประมาณนี้เลยล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสิ่งที่ Ford เพิ่มเติมในตัว Edition ครับผม นั่นก็คือในส่วนของตัวสติกเกอร์สีดำด้านครับที่ Ford wrap ตั้งแต่คาน A นะครับ มาถึงบริเวณด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ มาจากโรงงานข้อดียังไงครับ มีการรับประกันนะครับ เมื่อเกิดเหตุนะครับ ก็สามารถเคลมในส่วนของตัวประกันภัย warranty ชั้นหนึ่งได้ในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้วยนั่นเองนะครับ สีดำด้านแบบนี้ครับ สำหรับในตัวรุ่นของ R Sport นะครับผม จะตัวที่จะเป็น R Edition นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัว
ขอเชิญชมการแสดงของบริษัท
สีขาว
มาเซราติ
แล้วก็ส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินนะครับผม
ได้ที่บูธ A5 ณอาคาร
โอเคครับผม
Impact Center Hall 3 ในเวลานี้ค่ะ เรียนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
และแน่นอนครับผมในปี 2025 ครับ Ford ได้นำในส่วนของตัวรถ Next Gen Ranger Wildtrak V6 Diesel ครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า Ford ได้นำมาจัดแสดงแต่สิ่งที่พิเศษความพิเศษของคันนี้คือ Ford ได้นำในส่วนของตัวชุดแต่งจากค่าย ARB ครับผมมาอยู่ใน Next Gen Ranger Wildtrak V6 คันนี้ครับผมสำหรับความหล่อจะมีอะไรบ้างครับ เราไปรับชมทีละรายการครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าครับผม ในส่วนของด้านหน้าเนี่ย Ford ได้ยกในส่วนของตัวกันชนหน้าจากค่าย ARB ครับติดตั้งในรถ Next Gen Ranger Wildtrak V6 ครับผม แน่นอนครับ อุปกรณ์ Accessory ของค่าย ARB ครับ คุณภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ การันตีเลยนะครับ เรียกว่าสายออฟโรดเนี่ยต้องรู้จักอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวกันแคร้งครับ ก็จากค่าย ARB เช่นเดียวกันครับ เป็นสีดำแบบนี้นะครับผม กระจังหน้าครับ กระจังหน้าแท้ FORD ครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ บริเวณรังผึ้งครับ ไฟหน้า Matrix LED ครับ ระบบการส่องแสงแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running มาให้ด้วยนั่นเองนะครับอะคริลิก Wildtrak ครับที่อยู่บริเวณฝากระโปรงครับ เสริมมิติความโดดเด่นให้กับด้านหน้าตัวรถด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้ครับผม Ford ได้นำในส่วนของตัวล้อแม็กจากค่าย Lenso ครับมาติดตั้งให้ครับ เป็นล้อลายแม็กลายใหม่ล่าสุดเลยให้ความหล่อนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวยางโยโกฮาม่าครับซีรีส์ยาง 30555 R20 ครับผม ยางจากค่ายโยโกฮาม่าครับซีรีส์ยาง 305 55 R20 ครับล้อแม็กขอบ 20 ออฟเซ็ตบวก15 ครับผม ใส่กับตัวรถนะครับ ก็จะให้มิติความล้นๆแบบนี้นิดนึงนะครับผม โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ชุดแต่งต่อมาครับ ในส่วนของตัว rack ครับ base rack ครับจากค่าย ARB เช่นเดียวกันครับผม รวมถึงในส่วนของตัวไฟตกแต่งนะครับ ก็เป็นงานจากค่าย ARB ครับไฟบาร์นะครับที่อยู่บริเวณ หลังคาแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดครับ แน่นอนครับบันไดครับ โอ้โหหล่อจริงๆครับสำหรับชุดแต่งที่ฟอร์ดนำมาจัดแสดงในปีนี้นะครับ Wildtrak V6 ครับผมขุมพลังเหลือๆเน้นแรงบิดเยอะๆครับใครที่เป็นสายออฟโรดเนี่ยไม่ควรพลาดครับผมรวมถึงชุดแต่ง ARB ที่มาจับคู่ด้วยแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่ายิ่งเป็นการเสริมความแกร่งนะครับให้กับ Next Gen Ranger Wildtrak V6 คันนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมกันชนด้านท้ายครับผม หล่อไหมครับประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับในงานที่ Ford ได้นำมาจัดแสดงเป็นอีกหนึ่งรุ่นรถนะครับในปีนี้กับงาน Motor Show 2025 ด้วยนั่นเองนะครับ